โอเคครับน้องๆ ตอนนี้บังก็อยู่ที่โรงงานนะครับ เดี๋ยวบังให้เลที่มันนี้นะครับ ฝ่าลังฝนของสุราษฎร์นะครับผม มาเอากาลานะครับผม นี่ มาสิบว่ากันได้ครับผม สิบว่ากันได้ที่มาสุราษฎร์นะครับ พอดีบังก็รีบสักนิดถ้าไม่รีบยิงบังอีข้อข้อท้าย ทุกขั้นเลยนะครับ ที่มันฟ้าลังฝนนะครับนี่มาวิ่งกะลานะครับผม อันนี้ขึ้นไปชังเลยนะครับ ขึ้นไปชัง อ่าไม่รู้ขึ้นมาเนาะ บังก็ไม่หันไปเลยเดี๋ยวเขาด่า โอ้โอ้ถอยแล้วมาเร็วเกินนะครับ เกิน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  งงนะครับมันฝนตกด้วยแหละ ไม่หลุดเกินว่าคาดน่าว่าเกินบางว่ะถ้าว่าคาดเลยนะว่ะ ชามกนะครับตอนนี้ ตัวไม่พี่ครับนี่ ไอ้มีไอ้ตัวนานาเลดพี่นะครับ มาบังก็ไม่สามนะครับคุณครับถ้าว่าใครรู้จัก ที่ม่านสุราษฎร์ทีมนี้ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ นี่ตอนนี้อยู่บนนี้สามแต่อยู่ข้างหน้านู่นแต่ขึ้นเร็วก็สี่ห้าคันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมอสคลองพนคลับด้วยนะครับน้องๆโอเคนี่ฝาลัง โอเคนะครับกันนี้ก็มาชังต่อนะครับผม ขึ้นเลยนะครับขึ้นตาจังเลยนะครับ เล่ว่าขึ้นแล้วมานะคนนี้ โอ้คันนู้นก็ฝาลังฝนกัน ไอ้นู้นตัวเขานะครับหน้าหน้าขาวไอ้ไม่ใช่หน้าเลดนะครับหน้าขาว นู้นคันเขา ทีมนี้วิ่งยังมาต่อยกันเจ้าวะบางก็ไม่แน่ใจ โอเค ไม่รู้คาดว่าเกินครับ ไม่แน่ใจแต่บางว่าหน้าว่าอีเกินนี่ พอฝนมันตกด้วย มาสิบคันได้บางเห็นเนาะสิบสิบสิบคันได้มั้ง แต่ว่าอยู่ข้างหน้าครับยังไอติดตักเร็วก็อยู่ข้างหน้านั่นก็ไอเนียนเพิ่งเข้ามาแล้ว น่าว่าถอยไปเอาลุงหรือว่าไปเพิ่มนี่แหละสักอย่างนึงบางก็ขี้การเดินไม่ได้ตรงนู้นนะครับ อยากมีหันปนีเนาะ <laughs> นกซะ ติดตามบังด้านล่างนะครับเฟซนะครับ ติดตามบังด้านล่างเลยแล้วก็ เฟซบุ๊ก อ่าแฟนเพจก็ด้านล่างนะครับ แล้วก็ใครต้องการสติกเกอร์ก็ทักมาครับใครอยากเป็นเพื่อนก็ทักเฟซมานะครับ อ่าถ้าไม่ทักบังจะไม่ได้รับเพื่อนนะครับถ้าทักมาบังก็ได้รับ ใครรู้จักที่มานี่มั่งนะครับฟ้าหลังฝนนะครับ <coughs> ฟ้าหลังฝนกรุ๊ป อย่างไล่กันมากเลยที่มันนี่ร้อยจริง ดำที่เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ขึ้นไปแล้ว โอเคมาเลยคันนี้แล้วนะครับ เกินไม้นะครับ ตัวเซ่ไม้นะครับตัวนี้ เหมากะลานะครับผมปิงกะลาสิบคันได้สิบ สิบว่าคันนะครับ โอเคเดี๋ยวบัง ออกไปเดี๋ยวบังท้ายข้างนอกไงเลยนะครับ คันนี้น่าว่าไม่เกินโอ้เกินกันครับเป็นถอยหลังลบ อยู่จักก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผม รู้จักก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ฝ่าลังฝนนะครับผม ที่มันฝ่าลังฝนใครรู้จักบ้างครับ อยู่สุราษฎร์นะครับผมสุราษฎร์ สุราษฎร์ไหมไม่รู้ซาบังซาบังเคยเห็นอยู่สุราษฎร์นะครับ น่าว่า ไม่รู้คาดว่าเกินนี้แหละสักอย่างนะ ลองลองลองทายเลยว่าเกินว่าคาดครับ ไอ้นูวิ่งเอ่อ ไอ้อะไรเขาเรียกกาก กากปามไอ้ไอ้เหรียญเขาเรียก เดี๋ยวทำอาหารนะครับอะไรเลยเขาเรียก งูมาลาวกันหนึ่งลาวกับฟ้าลังฟุ้นครับ คันนี้วิ่งกากนะครับ อยู่ดีไหมคันนี้ นู่นลงมาลาวคันไอ้นู่นนาไหมนะครับนาลิด ลงมาแล้ว คลิปนี้ยาวสักนิดนะครับผม คลิปนี้ยาวสักนิดนะครับ ยังไงเลยไปเรื่อยๆลงมาลาวนะครับ ลงมาลาวนึงคันอ๋อคันนู้นคันเล็กเดียวนะครับคันดี ขึ้นไปขึ้นไปเพิ่มมาขึ้นไปเอาลงมะไม่แน่ใจเหมือนกันมั้งอะ นี่สามหกกันนะครับไอ้นี่น่าไหวมาเอาน้ำเอ่อ ยากไหม ที่ไปทำอาหารนั่นนะว่า มาฟ้าหลังฝน ลงมาแล้วคันเดียวไหมนี่คันนี้เออไม่ใช่ คันดูคันดูคันเดียว ดูเรามาไม่รู้ สั่งไหมครับ เติมเลยนะครับเติมเลย บางไม่แน่ใจว่าเติมเลยว่าเกินเพราะว่าฝนมันตกด้วยเล่ยากนะครับ อะไร โอเคนะครับ ถอยลบมาลาว มั่งว่าไม่ใช่เกินนะครับคาดนะครับ มั่งว่าน่าว่าคาด หัวนุคันลังนูไปเอามานัดเลยเนาะ ใช่นัด น่าว่าคาดนะครับเพราะมันเป็นรัวต่ำด้วยรัวเจ้ไม้ด้วยนะครับมันห้องบังนะครับ แต่คันนี้รัวสูงคันนี้น่าว่าพอดี พี่เจมน้องนินินจานะครับ ท่าทองซานซานสปอร์ต ใครรู้จักทีมนี้คอมเมนต์ให้บางทีนะครับบางอยากรู้จักนะครับพอดีบางก็เคยเห็นเคยเห็นแต่ว่า ไม่แน่ใจว่า ว่าอยู่ที่ไหนอยู่สุราษฎร์ไหมทราบว่านี่บางอ๋อน้องคันนู้นคันนู้นลงมาแล้วคันเดียวนะครับ เอาเติมนะครับโอ้ ข้างนอกนู้นไล่คันนั่นนี่ก็ไล่คันนั่น ที่มันเดียวกันหมดเลย โอเคครับน้องๆถ้าใครรู้จักคอมเมนต์ให้บังด้วยนะครับผมเดี๋ยวบังต้องไปธุระก่อนนะครับท้ายได้ไม่นานนะครับผมถ้าบังมีเวลายิงบังท้ายที่กันเลยนะครับไปข้อได้ก็โอเคขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ